วันนี้ผมมาพามาทำงานนะครับ built in ผนังโค้งตกแต่งอันนี้ชุดโค้งของเรานะครับตั้งขึ้นแล้วครับ อันนี้ตัวโค้งนะครับ จะต่อเป็นซิกซอว์เลยนะครับ นี่คือผนังผนังตกแต่งนะครับ นี่ชุดโค้งของเรา ดูแท่งนะครับ หารถเหรอวะ บ้าเบิร์ดเลย อย่างนี้เราก็ใส่ ชุดตัวโค้งเข้าไปนะครับ อันนี้ไม้โค้งนะครับไม้ดัดโค้ง ส่วนที่เราทำก็ความสูงอยู่ที่สี่เมตรหกสิบหกนะครับ ผมทำไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วสามตัวนะครับ มา ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ผนังโค้งเรานะครับอันนี้ก็ไม้อัดโค้ง นี่เรายิงไม่ได้นะครับ เราต้องตีก่อน เนื่องจากมันมันเยอะ ทีนี้ยิงได้แล้วครับ เรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน เต้านะครับ อันนี้คือตัวสุดท้ายนะครับตัวต่อข้างบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนส่วนฝ้านะครับ มาติดตั้ง ตั้งอีก นี่เลย อันนี้เราต้องยิงนะครับยิงทุกทุกทุกโครงนะครับ อนาคตข้างหน้าอาจยืดได้นะครับถ้าไม่ยิงแล้วก็ต้องทากาวด้วยนะครับ ต้องเตรียมลูกแม็กครับ ยิงเลยนะครับ ถูกทุกเม็ด ถูกทุกลูกนะครับ ถ้าเสียงดังตึ๊บตึ๊บจะถูกนะครับถ้าเสียง แบบนี้ไม่ถูกนะครับ ไม่โดนนะครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ลูกนะครับถ้าเสียงดังแป๊ก หกพันนัดนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการเอาขึ้นนะครับ เราต้องวางแผนดีๆนะครับ เราจะขึ้นยังไง ต้องเอาเชือกเนาะ ต้องเอาเชือกขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมไป นี่นะครับเดี๋ยวผมเอาดูนะครับ ว่าผนังโค้งเป็นยังไงนะครับ วันนี้พามาทำงานนะครับตรงนี้คือผนังโค้งนะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟขึ้นไปนะครับ เนี่ยเราจะเอาขึ้นนี้นะครับความสูงอยู่ที่สี่เมตรหกสิบ เอาเอาเอาไม่หรอกหรอกฮัลโหล ความสูงจะอยู่ที่สี่เมตรหกสิบ ไม่ลองการหน่อยเลย เอาไม่ลองขาหน่อยไม่เพื่อน มันน่าไม่คมเลย โอ้ ตอนนี้เราได้เชือกมาแล้วนะครับ มองมันหน่อย เราได้เชือกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการกันขึ้นนะครับ มามาในงานนะครับนี่ เราจะดึงขึ้นเลยนะครับ จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ นะ มาทางพี่ มาทางพี่ โจมโจมอยู่มาทางพี่ ประคองมาซื้อ พูดพูด เอาตู้ทับพี่พี่ ตู้ทับพี่ไปพี่ ตู้มา เอาบัวมา ได้ safety ของเราคือสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมพาผมพา เดี๋ยวได้เดี๋ยวเอ็ดก็ได้ เดี๋ยวผมต้องยก เอามือ มือถอยมือถอย เอียงไปนี่มาพี่ลงไปพุ่งไป นั่นละ ไปติ๊ก เอียงเลยแม่ เออ ให้มันวิ่งกับต้นเสาเลย ปล่อยเลย ออก นี่นะครับ safety เรียบร้อย ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้นะครับ ต้องลงไปเอาครับ ไม่ได้เลย มันหนักอยู่ แล้วก็ห้อง สายไฟมันเล็กนะครับ น่ะ เรียบร้อย เราขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับออกเลย หลีกก็ เอาได้แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้ว สบายแล้วนะครับ แต่ถ้ายกจริงๆมันก็ไม่หนักนะครับ แต่มันมันติดตรงที่ว่า เอาขึ้นยากนี่นะครับ ยกเป็นไร เดี๋ยวผมตั้งมานะ ตอนนี้ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้สุดยอดมากนะครับ ขึ้นอย่างปลอดภัยนะครับ ว้า ตอนนี้ตั้งได้แล้วนะครับความสูงอยู่ที่สี่เมตร หกสิบ โอ้โห ปืนลมครับ ปืนลมต้องมาแล้ว F F สามสิบ F สามสิบ ไม้โครงกาว ตอนนี้ทำการยึดแข็งแรงครับเห็นหรือเปล่า ด้วย ใช้คุกใช้คุกไม่โค้ง เห็นว่าโทรศัพท์ ทุกครับผมเลย ว่าสองพอละ ว่าแต่ว่ามันตก มัดคุณ โอ้ยเห็นได้เหรอ เห็นบ่
อืม
มันแอนบ่ ว่าไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะ นี่นะครับได้แล้ว อันนี้ระดับเล็กนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ถ้าโอเคก็ ทำการยึดเลยนะครับ หอยก็หอยก็ได้
สายไฟนั่นเด้ก็มัดไว้คือเก่า
เดี๋ยวนะครับ ลองยึดก่อน ตอนนี้ยึดแล้วครับข้างหนึ่งเดี๋ยวผมยึดอีกข้างหนึ่ง จบข่าวเลย โอ้โหเดี๋ยวดีเป๊ะเลย โอเคนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาไม้โครทากาวก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปยึดข้างในนะครับ คุณสามารถเข้านั่งได้นะครับ ยังยึดตรงนู้นไม่ได้ยึดตรงนี้ก่อนหัวท้ายได้ ถูกขาวเลย โอ้เริ่มแน่นแล้วนะครับ ไม่โค้งมาอีกเฮ้ย นั่นนั่นนั่น ทาง ทางมานั่งนะ เอ้ยปล่อยไหนขึ้นไปวะ เอาไปเลยครับ ตรงนี้เรายึดติดกับฝ้านะครับ บอบอยกมาก็ได้ เสียบปุ๊บ อันนี้ก็เป็นการอยู่เลยนะครับ อยู่อิงติ้งเลยนะครับ เอามาอีกก็ได้ สองปุ๊บเดี๋ยว วางแผนก่อน สองอันปุ๊บยิงนี่ได้โอเค แล้วสองอัน เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปเป็นการติดลามิเนตนะครับติดแผ่นลามิเนตติดลายไม้ เป็นสีลายไม้ แต่น่าจะทำพรุ่งนี้ครับติดหน้าก่อน นี่ผมยึดก่อนนะครับ ทำเป็นฉากยึด เดี๋ยวผมเอาหนังร้าน ออกให้ดูนะครับ โอ้กาวมันมี เฮ้ยจับจับรอไว้ เฮ้ยเฮ้ย เอายังไม่อีก เออลงล่างไปอีก เออ อุ้ยอย่ายืด นะ เรียบร้อย เดี๋ยวผมเอาหนังร้านลงออกให้ดูนะครับ ผลงานวันนี้ ไปหลังเลยไป โอ้เสียไปเลย นี่ก็ได้ ลงลงลง คิดคิดคิดไป นี่นะครับความสูงสี่เมตรนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ